อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับแล้วก็ อี พี นี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่อยากนำเสนอนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกะหล่ำนะครับ กับแม่สุพินใช่ไหมครับแม่
ค่ะ แม่สุพินค่ะ
แม่สุพินวันนี้มีการเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับที่จะมาปลูกกะหล่ำ
ค่ะวันนี้เตรียมว่าจะ อนุบาลกระหล่ำค่ะ เพราะว่ากระหล่ำมันกับบรอกโคลี่ค่ะ
อืม
ถ้าเราทำหน้านี้เราจะทำแบบนี้อนุบาลก่อน ถ้าเราไปลงดินเลยอ่ะ มันไม่ได้ต้นกล้า
ครับ
ที่ทีนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์เป็นดินเป็นดินเพาะก่อน
ครับ
เวลาเราจะไปทำอ่ะ เราต้องร่อนร่อนดินให้ให้มันละเอียด ให้มันละเอียดแบบนี้
อืม ร่อนดินแบบนี้ก่อน
จ้ะ ร่อนแบบนี้
อันนี้เพื่ออะไรครับแม่
อันนี้เผื่อเผื่อตัวเล็กเขาต้นเล็กๆอ่ะ เวลาเราไปไปแต้มเขาอ่ะ
ครับ
มันจะไปโดนก้อนเล็กๆ มันเดี๋ยวมันก็หัก
โอ้ อันนี้ร่อนดินใช่ไหมครับ
อันนี้ร่อนดิน
เสร็จแล้วก็หลังจากที่เราร่อน
จ้ะเราร่อนได้แล้วเราก็ไปลงลงถาด
อันนี้ก็เป็นถาดหลุมเนาะ
นี้ลง จ้ะอันนี้เป็นถาดหลุมเนี่ยเขาเตรียมดินแล้วอันนี้สมมติว่าเสร็จแล้วนะ
ถาดหลุม
นี่เราก็จะไป
อืม
เราก็จะมาแต้มอันนี้อาจารย์เขาบอกว่าแต้มนะ
อันนี้ก็จะมี
ไม่ไม่ใช่ปลูกเขาบอกว่าแต้มแต้ม
เป็นการแต้ม
จ้ะเขาจะเรียกว่า
อันนี้เมล็ดพันธุ์เราเพาะยังไงครับแม่ตัวเนี้ย
เราเราก็ร่อนดินเหมือนกัน
เอามาเอามาใส่ดินเหมือนเหมือนเหมือนกันแบบนี้อ๋อ
ใช่ ร่อนดินเหมือนกัน แล้วก็เอาสเปรย์น้ำฉีดฉีดฉีดแล้วก็ปิดไว้สามวัน
อืม
ที่จริงมันจะได้สามวันกับสี่วันก็จะได้ต้นกล้า
ครับ
อันนี้มันมันเกิน
อ๋อ
<laughs> ค่ะมันเกินมันมันสี่ห้าวันแล้ว
ครับ
ทีนี้เราเราก็จะมาเต้มของเขา เพราะว่าอนุบาลเขาไว้ก่อน มันยาว
เหมือนเสียบต้นกล้าลงไปเนาะ
จ้ะ เนี่ย มันก็ต้องเสียบให้เขาลงลึก
อื ม ครับ
ทีนี้ถ้าเขาจะขึ้นเอง ก็จะตั้งขึ้นเอง
ครับ
เราลงแล้ว
ก็กดให้รากเขาลงไปข้างล่าง
ลากเขาลงไปข้างล่างแบบนี้
อืมเป็นการแต้มนะครับ
จ้ะ เนี่ยเรา
ไม่ได้เรียกว่าเป็นการปลูก
จ้ะเขาเขาเลย
ปลูกอีกหนึ่งขั้นตอนใช่ไหม
ปลูกอีกหนึ่งขั้นตอนเวลามันต้นต้นใหญ่ขึ้น
อ่า ครับ
พอปลูกเราก็ไปปลูก เนี่ย
อืม
ถ้าเรา
อันนี้คือกระหล่ำหรือว่าบรอกโคลี่ครับ
อันนี้บรอกโคลี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้บรอกโคลี่ อันนี้กระหล่ำ
นี่นะครับท่านผู้ชมมี
เกิดดีมาก
อันนี้คือกระหล่ำนะครับ
จ้ะ
ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ
เนี่ย
นี่แบบนี้
จ้ะ
นะครับ
อันนี้บรอกโคลี่
บรอกโคลี่จะเป็นตัวนี้
เนี่ยตัวนี้
นะครับ อันนี้บรอกโคลี่นะครับ
ตัวนี้ดอกออกดอกเขียว
อ๋อ
ถ้าเราแต้มได้เนี่ย เนี่ย เอาตัวนี้มาดูก่อนก็ได้ อันนี้เป็นพริก อันนี้แต้มเสร็จแล้ว
หลังจากที่แต้ม
ได้ จ้ะ ได้ อันนี้ได้สี่วันแล้ว
อืมใบเขาเริ่มแหลมขึ้นมาแล้วเนาะ
นะ จ้ะ อันนี้เป็นพริกค่ะ
อันนี้พริกใช่ไหมครับ
จ้ะ อันนี้เป็นพริก
อ๋อ อันนี้คือได้สี่วันไปแล้วที่ที่แต้มมาแบบนี้
เดี๋ยวแต้มมา จ้ะได้สี่วันแล้วก็จะเขาก็เขาจะลุกขึ้นแบบแบบนี้ถ้าเราลงลง
อืมอันนี้พริกนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าฝั่งนู้นที่แม่สุพินแต้มไว้เมื่อกี้นี่ก็คือพวกกระหล่ำกับบรอกโคลี่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
นะครับนี่คือการเพาะ นะครับอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการ
อ่ะหน้าฝนหน้าฝน
อ่าเตรียมนะครับ หน้าฝนเนาะ
หน้า
เพื่อจะเอาไปปลูกแล้วก็ลงแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ
จ้ะ ให้เขาแข็งแรงก็ไปลงแปลง
อืม
มันจะไม่ได้เหี่ยวเวลาเราก็เลยยกยกเป็นไอเนี้ยขึ้นไปเลยเป็นหลุมเป็นหลุมลงเลย
ครับ หลังจากที่เราแต้มแบบนี้ให้ครบแล้วครับแม่ต่อไปทำอะไรต่อครับ
แล้วก็เอาไปแช่เราจะแช่น้ำให้ให้ดินมันอิ่ม
แช่หมายถึงว่าเราแช่
แช่น้ำ
แช่ทั้งถาดเนี่ยนะ
จ้ะ
เพราะข้างล่างมันมีรูครับ
ก็ มี
อ๋อ
ทีนี้เขาจะกินน้ำอิ่มเขาก็พอแล้วไม่ได้รด
น้ำนี่เราให้ระดับประมาณไหนครับแม่
ก็เต็มนี้พอดีเขาจะกิน
อยู่ข้างล่างนี่พอดีใช่ไหมอ๋อ
จ้ะอยู่กับไอเนี้ยพอดีกับถาดเขาเนี่ย
ครับ
ตรงตรงกับถาดเขาเลย
ก็ปล่อยให้เขากินน้ำไปเลย
ปล่อยให้เขาอิ่มอิ่มน้ำแล้วก็ยก้ขึ้น
โอ แต่รากไม่เน่าใช่ไหม
สองสามวันเราสองสามวันเราค่อยลดได้ทีหนึ่ง
อื
ไม่เน่านะ
ม
ทำแบบนี้มันได้ได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
ครับ แช่ไว้เลย
จ้ะ
อันนี้รับรองว่า
ไม่แช่แช่ประมาณคิดว่าเขาอิ่มอ่ะประมาณสิบนาทียี่สิบนาทีนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ยกขึ้นมา
ครับ อ่า เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ กับแม่สุพินเนาะ
ค่ะ อันนี้ได้
ในเรื่องของการเพาะเมล็ดนะครับ
ได้ ได้ดีมาก
เพาะเมล็ดแล้วก็มาลงมาแต้มใช่ไหมครับ มาแต้มเนาะ
จ้ะแต้ม
อ่า เป็นสิ่งดีๆอย่างหนึ่งครับ อยากนำอ่า อยากนำเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เผื่อเอาไปใช้ได้นะครับ เผื่อไว้เป็นประโยชน์เนาะ เนี่ยครับ อันนี้ดินก็ดินทั่วไปใช่ไหมแม่ หรือเป็นดินปุ๋ยครับ
ดินดินอันเนี้ยเป็นดินที่เราหมักเองหมักอันเนี้ยเนี่ยดินใบอันเนี้ยเขาเรียกต้นอะไรจามจุรีเรียกอะไรเนี่ย
หมักเอง อืม ใบจามจุรี
จ้ะเนี่ยเราก็หมักแล้วก็มีดิน
ครับ
เราจะใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อย
โอ้
ผสม
ผสมเข้าไป
จ้ะ
นะครับ
เพื่อเป็นปุ๋ยของเขา
อ่ะ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ เผื่อท่านผู้ชมที่สนใจ นะครับ
ทำง่ายมาก
อ่า ทำง่ายครับ เอาไว้ปลูกข้างบ้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยด้วยนะครับ
เราโคกสวน
นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมเนาะ อ่ะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เราไป